สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันมาดูดวงกันล่วงหน้าแบบนี้อยู่แล้ว เพื่อที่จะได้วางแผน เป็นการไกด์ไลน์ เป็นการแนะแนวทางนะคะ เพื่อให้ทุกๆท่านได้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวค่ะ และในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันยี่ เอ่อ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้น ยังได้ตำแหน่งเป็นนิจอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ นิจนอหนูสระอิจอจานนั้นหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังนะคะ แต่ว่ามาอยู่ในเรือนดีๆ อย่างเรือนปุตตะนั้นมันก็จะมีมุมที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้ริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้เริ่มก่อร่างสร้างตัว ได้ขยับขยาย ได้ลงทุน ได้ต่อยอดนั่นเองค่ะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระศุกร์ยังอยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลกันนะคะ คุณก็จะมีเสน่ห์มากขึ้น เป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก เพียงแต่ว่าในช่วงจังหวะที่ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นนิจ คืออ่อนแรงอ่อนกำลังนั้น เหมือนกับคุณเหนื่อยมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร หรือว่ารับภาระ รับผิดชอบทำอะไรอยู่ มันจะมีความเหนื่อย บางทีก็ท้อแท้ บางทีอ่อนแรงอ่อนกำลังใจนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะที่พอได้เริ่มทำอะไรบางอย่างแล้ว อุปสรรคปัญหามันก็ถาโถมเข้ามานั่นเองค่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเราต้องยึดเป็นสองช่วงนะ คือดาวประจำตัวเนี่ย ในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบ ยังเป็นนิจอยู่ แล้วพอหลังจากนั้นคือ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์เล็งไปยังดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะ ตรงนี้จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินนะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภการเงินของคุณจะเริ่มดีมากขึ้น หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ใครที่ติดขัด ใครที่ช็อตนะคะ ใครที่ขาดเงินนะคะ ก็ขอให้อดทนกันสักนิดนึง ใช้จ่ายอย่างประหยัดวางแผนการเงินให้ดี หลังจาก ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป คุณก็จะมีช่องทางรายได้เสริมรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้นนั่นเองค่ะในวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณ ได้โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เกษตราธิบดีนั้นหมายถึงเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ ส่วนมหาอุดนั้นหมายถึงชัยชนะ หมายถึงมีมากมีล้นนะคะ หมายถึงสำเร็จนั่นเองค่ะ ดาวการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามา คุณจะมีโอกาสในด้านของการเจรจา การใช้คำพูดในการโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นได้เก่ง ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าขาดเงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงิน คุณจะหาเงินได้จากจากเอ่อจากการใช้ปากค่ะ อย่างเช่นงานใดที่ต้องเจรจา งานใดที่ต้องต่อรอง ต้อง present เป็นตัวแทนตัวกลางนะคะ อาชีพเหล่านี้ก็จะมีมุมที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนักแสดงอย่างนี้นะ ก็จะมีมุมที่ดีรวมถึงอาชีพที่ต้องใช้ภาษาเป็นล่ามหรือครูสอนภาษาอย่างเงี้ยค่ะ อาชีพครูก็คือการใช้ปากเช่นเดียวกันนะ ต้องสอนต้องถ่ายทอดความรู้ เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นหาเงินได้เยอะขึ้นอย่างแน่นอนนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีคน support ในด้านการเงินให้กับคุณค่ะ บางทีแล้วเนี่ยอาจจะมีคู่รักคนรักนะคะ ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลในด้านการเงิน หรืออาจจะมีญาติพี่น้องที่เขาซื้อของมาให้ หรือเขายินดีที่จะจ่ายอันนี้บางอย่างแทนคุณแบบเนี้ยก็ได้นะคะ มีโชคมีลาภนะ แต่ว่ารายจ่ายก็ยังเยอะอยู่เช่นเดียวกันค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปกับลูกหลานบริวาร จ่ายไปกับคนที่อายุน้อยกว่า จ่ายไปกับบุตรนะคะ จ่ายไปกับสัตว์เลี้ยงนะคะ แบบเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับเขาเหล่านั้น อาจจะเป็นลักษณะของการซื้อของใหม่ให้ลูกก็ได้ หรือใครที่มีลูกหลานอาจจะเจ็บไข้ไม่สบาย หรือสัตว์เลี้ยงไม่สบายอย่างเงี้ยต้องพาไปหาคุณหมอ อันเนี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่ทำธุรกิจ เกี่ยวข้องกับความงาม เกี่ยวข้องกับสิ่งสวยงาม เกี่ยวข้องกับงานบริการ จะมีมุมที่ดีค่ะ ทำเงินทำทองให้กับคุณได้ดี งานที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภค เพราะเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของดาวพระศุกร์นะคะ แม้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครึ่งเดือนสิ เพราะว่าไปถึงวันที่ ยี่สิบ เกินครึ่งเดือนไปอีกนะคะ ที่ดาวพระศุกร์เป็นนิจ แต่ว่าไม่อยู่ในเรือนดีๆอย่างปุตตะ แล้วก็มาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ด้วยเนี่ยจะทำให้การค้าการขายคล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะงานบริการงานความงาม เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ คลินิกเสริมความงามต่างๆนะ และยังหมายถึงอาหารและเครื่องดื่มด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะเริ่มมีความคึกคักมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในด้านการงานนะคะก็ต้องบอกกันว่าดาวพระพฤหัสนั้นโคจรอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แม้ว่าในขณะนี้ดาวพระพฤหัสเขาจะทำการโคจรถอยหลังหรือว่าโคจรวิปริตอยู่นะคะ แต่นั่นก็หมายถึงโอกาสต่างๆที่มันจะเข้ามาสู่ตัวคุณโดยเฉพาะการหยิบยื่นจากโอกาสเอ่อการหยิบยื่นโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะมีเข้ามามากขึ้น มีคนเมตตา มีคนเอ็นดู มีคนที่จะต้องการป้อนงานให้กับคุณ หรือให้โอกาสคุณในบางอย่างนะคะ ใครที่มีอุปสรรคในด้านการงานก็จะมีความคลี่คลายนะคะ มีคนมองเห็นถึงความสามารถของคุณ มีคนพร้อมที่จะ support คุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โปรเจกต์ได้งานได้ทำธุรกิจ ได้ต่อยอดได้พัฒนางานของตัวเองดีมากๆเลยนะ เป็นจังหวะที่ดาวพระศุกร์นั้นอยู่ในเรือนที่ดีอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระเสาร์นะคะ ก็จะเริ่มโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุน มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะ มีโชคจากการเดินทาง ใครที่มีโอกาสเดินทางไปทำงาน ไปท่องเที่ยว ไปอบรม ไปสัมมนา ไปพบปะลูกค้า อันเนี้ยจะมีมุมที่ดีนะคะ แต่ต้องเลยวันที่ สิบเอ็ด กัน เอ่อ เลยวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะ จะส่งผลดีในเรื่องของการเดินทาง และส่งผลดีในเรื่องของการลงทุน ใครลงทุนหวังผลกำไรอยู่แล้วกันทุกคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจกันเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยังโคจรอยู่ในเรือนวินาศ ตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะมีภาระหนัก จะมีภาระเหนื่อยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน งานเบื้องหลัง งานออนไลน์ งานแก้ปัญหา หรือว่างานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ ยังมีมุมที่ดีอยู่ แต่ว่ามันต้องหนักมากขึ้น มีคู่แข่งเยอะขึ้น หรือว่าต้องทำการบ้าน ต้องศึกษาเพิ่ม ต้องหาบทเอ่ออะไรมาเสริมมาขยายเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวคุณจะไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ ตัวคุณยังมีอะไรที่ต้องทำอยู่ตลอดอะ อารมณ์เป็นประมาณเนี้ยนะคะ ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ต้องศึกษา ต้องหาความรู้ ต้องเพิ่มทักษะให้กับตัวเองอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ สำหรับชาวพฤษภก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงิน มันมีโอกาสที่คุณจะได้ใช้จ่ายเงินก้อนไปกับรถนะคะ ไปกับการลงทุน ไปกับการต่อยอดงาน และมันมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามาด้วยนั่นเองนะ มันมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ต้องระมัดระวัง เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระแบบนี้อาจจะใช้เงินไปกับรถเยอะก็ได้นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะเอ่อได้ซื้อรถใหม่อย่างเงี้ยนะ ดาวรถนะคะและอีกประการหนึ่ง ชาวลัคนาราศีพฤษภ ถ้าท่านใดจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าเป็นตัวกลาง จะทำให้คุณสามารถสร้างกำไรจากสิ่งเหล่านี้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ มีคนเข้ามานะสำหรับชาวพฤษภนะคะ แต่ตัวคุณยังลังเลสงสัยอยู่ว่าเขาจริงใจกับคุณไหม เขาจะมาไม้ไหนนะคะเขายังโสดชัวร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมันจะยังไม่ได้เปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือจะจะคุยจะศึกษากันไปบนพื้นฐานของความระแวงนะลังเลสงสัยยังไม่มั่นใจอารมณ์เป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่ยังโสดนะคะถือว่าดีนะเราไม่ต้องรีบร้อนนะคะแล้วก็จะมีคนที่เข้ามาเนี่ยซึ่งเป็นคนหน้าเด็กด้วยที่จะเข้ามาตีสนิทกับคุณนะคะเป็นคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรืออายุมากกว่าหรือเท่ากันก็ได้แต่บุคลิกเขาแล้วดูเด็กๆอ่ะดูหน้าเด็กอ่ะอารมณ์ประมาณนี้นะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ